อ๋อเป็นข้าวเหนียวดำ โซนนี้นะครับเป็นโซนที่ชาวบ้านชนเผ่าฮายีนะครับมานั่งขายของกันเป็นไงแบบเนี้ยเท่าไหร่อ่ะบ้าวเยียวหมดขาย ให้ไม่งิน แบงค์ ขนมอะไรวะเนี่ยตรงนี้เป็นที่ขายบุญครับ จิ้มน้ำซอส อืม อร่อย สวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Nine Rider ไปทุกที่ที่มีทางนะครับและเช้านี้นะครับเราก็อยู่กันที่ชุมชนอีตีนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินเข้าไปครับอากาศวันนี้ประมาณเจ็ดองศานะครับที่อีตีต้องบอกว่า อากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะครับเพราะว่าเป็นตลาดพื้นที่สูงนะครับจริงๆแล้วตลาดแห่งนี้ก็มีทั้งคนม้งคนฮายีแล้วก็ เอ่อคนใสนะครับมารวมตัวกันอยู่เยอะมากๆนะครับฟักทองลูกเบ้อเร่อเลยครับเนี่ยไม่รู้ว่าคุณยายขายยังไงที่นี่ไม่เคยได้ถามราคาสักที ว่าฟักทองมันเท่าไหร่ กูเอ้ย กูเอ้ยเอ่อแค่ไหนเอาbao nhiêuเนี่ยแค่ไหนเนี่ย bao nhiêuอ่ะโก เออbao nhiêu tiền dạ đúng rồi Bảy mươi อ๋อ bảy mươi ตกลูกละประมาณละหนึ่งร้อยบาทครับนี่ลูกใหญ่ๆนี่ร้อยหนึ่งประมาณนะประมาณประมาณลูกละหนึ่งร้อยครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนผักครับ เราก็จะได้เห็นบรรยากาศของชาวบ้านนะครับซึ่งก็เป็นชนเผ่าฮายีทั้งหมดแหละโซนนี้นะครับเอาผัก ต่างๆที่มีอยู่ในบ้านนะครับเอามานั่งขาย ตอนนี้ประมาณเกือบจะเจ็ดโมงครับ คนซื้อของก็เริ่มเดินทางมาที่ตลาดแห่งนี้นะครับ ที่จริงมันเป็นตลาดอยู่บนที่ราบสูงนะครับ นี่เนินเขาเนินนี้ก็ฝั่งนี้ก็จีนครับจีนหมดเลยนะครับ เขาลูกนี้ยันไปถึงตรงนู้นน่ะที่เราข้ามไปดูหลักหมุดเมื่อวานครับ มีผักกาดมีพริกดองครับคนที่นี่กินพริกดองเยอะเนาะเออ อันนี้ขายอะไรเนี่ย <laughs> ลูกน้ำเต้าเหรอไปทำอะไรวะ ไปทำเหล้าหรือเอาไปตกแต่งบ้านเหรอ เป็นลูกน้ำเต้าแห้งๆครับ แล้วก็มี มัน นี่ซื้อแล้วแน่นอนครับ โอเค จริงๆโซนผักนี่ก็จะเป็นผักพื้นบ้านทั้งหมดเลยครับ โอ้ยอากาศหนาวมากเลย อันนี้เป็นพริกแห้ง พริกแห้งเอ๊ะ นี่อะไรไม่รู้ไอโก้เอ๋ยcái này đó đó là gì? Bia.
别别喊你，
Bia hà nhi.
呃，别喊你，
Ồ bia hà nhi bao nhiêu à?
哦，扫么你，
Hả?
扫么你，
สองหมื่นสอง
扫么你，
สาว
么你，
อ๋อสาวไม่งิน Cái này là bia hà nhi.
呃，别喊你，别喊你，呃，
อ๋อเป็นข้าวเหนียวดำ
呃，别喊你，我都。
เสี่ยวกำอ๋อเบียร์ฮายี
你能不能没有这个这个？
อ๋อเสาไม่งินครับประมาณกิโลละร้อยหนึ่งโอ้มันมีข้าวกำอยู่ข้างล่างครับแล้วก็เป็นเหล้าอยู่ข้างบน
妈，我走。
คือวันนี้เราไม่ได้นอนถ้านอนที่นี่ก็จะซื้อคุณยายไปสักขวดหนึ่งครับอืมอืมนี่ก็ฟักทองครับลูกใหญ่มากๆเลยนะครับโอ้ร้านนี้มีหนูขายด้วยเป็นหนูก้อนจวดจวดจวดอ่ะคือตัวหนูครับเขาน่าจะลมควันมาจากที่บ้านเขาแหละป้าขายยาฆ่าหนูแล้วป้าก็เอาหนูมาวางไว้ตรงนี้นะ <laughs> คือมันจะยามันจะซึมเข้าเนื้อหนูป่ะอันนี้ก็ยาฆ่าหนูนะครับที่ในหลอดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ในซองนี้อันนี้หนูที่ผ่านการลมควันมาแล้วตอนนี้คนเริ่มมาเยอะแล้วครับโอ้โหแสงแดดแสงแดดแรกที่มา vietnam จะสิบวันแล้วเพิ่งมีแดดวันนี้ครับเพื่อนๆโอ้โหค่อยยังชั่วคือถ้าสี่ห้าวันนี้ไม่มีแดดนี่คือเราตายเลยนะครับคืออากาศมันเย็นนะครับเพื่อนๆคือทุกคนก็นั่งรอลูกค้าครับบางคนก็ขายได้บางคนก็ขายไม่ได้อันนี้เป็ดโอ้มีเป็ดโอ้ยเป็ดขายด้วยสองตัวฮัลโหลกอนกอนบิดครับเป็ด vietnam ก็มันขายสดๆกันอย่างนี้เลยเนาะเออไปแล้วลูกเจ้าโก้เจ้าบา
哎呦，我俩忙上对面没。
ขายเม็ดอะไรวะเนี่ยแค่ในอ่ะเม็ดฟักทองพี่ก็อยากได้ครับถามโก้กัน
还不讲谁？
แค่ในอ่ะได้คง
你慢慢鸟的。
นี่ไปเลยให้โก้ไปปึ๊บ
Hạt bí.
อ้าวเจ้าชิฮะ
Vâng, cái này là hạt bí, hạt của quả bí.
หัดบี
Đúng rồi, hạt bí.
อ๋อหัดบี
Vâng.
หัดหัดบีแกไหนอ่ะแกไหนคง
Đúng rồi, hạt của quả bí này này, đúng rồi.
อ๋อ แล้วไอ้ลูกยาวมีไหมลูกแบบเนี้ย บีอ่ะบี
À, bí.
เออบี บีอ่ะบีบี
Bí, bí ngô, bí đỏ.
เออ
Ngò vào.
พอโอเคโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาแค่นี้พองี้มาพอแล้ว
Để xong cái là.
อ่าดีไทยลานพาไปปลูกไทยลาน
Trồng, trồng à? Trồng à? Trồng xuống đất à?
แย่đúng rồi <laughs> ได้แล้วครับเม็ดฟักทองอยากได้โซนนี้ก็เป็นเมล็ดผักเยอะครับเราได้เม็ดฟักทองมาแล้วนี่ก็มีหนูนำตายนี่หนูตากแห้งครับหนูตากแห้งแล้วก็มีพริกผักเครื่องเคียงของเขานี่แหละเขาไว้ทำอาหารครับเจ้าก็ <laughs> จริงๆดูหน้าตาคนนี้เนี่ยเหมือนไม่ใช่คนเวียดนามเลยนะครับหน้าตาเขาไปทางแบบไปทางจีนแล้วอ่ะแล้วก็ผิวก็ไม่ได้ขาวเหมือนแบบในเมืองฮานอยนะครับจะเป็นผิวแบบว่าค้ำๆหน่อยนิดนึงนะครับผมว่าแสงแดดที่เนี่ยมันน่าจะแรงอ่ะอันนี้เป็นเครื่องประดับเครื่องประดับ <coughs> สร้อยกำไรแล้วก็แหวนครับเป็นทองชุบเป็นแหวนนะขายแหวนด้วยเนี่ย <laughs> เป็นแหวนชุบครับขายอะไรเนี่ยลองสักจานไหมโอ้เมนูอะไรไม่รู้ลองหน่อยสิเชื่อเอ่อแค่นี้อ่ะหมด
Một suất à?
โอเค yeah.
Anh ngồi đây đi. Ờ, về đúng không? Anh đi lấy đi.
โอเคมาถึงร้านนะครับโอ้ค่อนข้างอุ่นมาก
Không ăn thịt thì đi lấy đi.
เดี๋ยวให้ป้าเขาทำให้สดๆเลยครับ
Ăn thịt thôi à?
Cái này đó là gì hả chị?
Bánh cuốn.
Bánh cuốn. À, bánh cuốn.
Này là Thái hay Lào?
Bánh cuốn. Tôi là người Thái Lan.
Thái Lan à?
Yeah, đúng rồi. Wow. โอ้ทำเร็วมากเลยครับ เซตหนึ่งจานหนึ่งน่าจะประมาณสักสามชิ้นได้ครับอืมคือหอมไส้มันมากเลยนะ <laughs> ร้อยแล้วก็ฉีกแล้วก็จะใส่ไส้ครับแล้วก็ม้วนจริงๆมันก็เป็นอาหารที่แบบถ้าร้อนๆแบบนี้ก็ผมว่าโอเคนะได้ซดน้ำร้อนๆแล้วก็ได้กินแป้งครับวันนี้ก็เน้นแป้งหน่อย แล้ววันนี้ต้องเดินทางขึ้นเหนือไปอีกครับ ไปที่บักฮานะ ประมาณนักสองร้อยกิโลได้จากที่อีตีที่นี่ไปครับ เรียบร้อยเสร็จแล้ว ใส่หมูครับอ๋ออ๋อโอเคชิกำเมินเนี่ยมาแล้วครับ โอเค นี่คือหน้าตา ไม่รู้ว่าจานหนึ่งราคาเท่าไหร่ กินเลยบ่ <coughs> อันล้วน อ๋อ ใส่น้ำ อันล้วนนะชิ
Vâng vâng vâng, ăn luôn.
อันล้วน ทีนี้
Chấm là ăn luôn.
จำ
Vâng.
จำนี่ จำนี่อ่ะบะ
Đúng rồi, đấy.
อืม อืม อื
Ngon không?
ม อืม
Ngon nhỉ?
น้ำซุปนะเขามีไอ้นี่ด้วยอะอะไรเนี่ย แครอทนะ แครอทผักชี นี่อะไรเนี่ยโหมะละกอป่ะ
Ngon thật.
เขาก็จะใส่หมูมาให้ไม้หนึ่งอืม
Ăn là có thể no căng,
มัน
không dở dở là không được.
อืม
Ủa?
จิ้มน้ำซอสอืมอร่อยจริงๆที่นี่หาข้าวกินยากมากเลยนะจริงๆถ้าเจอข้าวเหนียวเนี่ยวันนี้ต้องซื้อไปเลยไม่รู้เป็นอะไรครับบางทีคนเวียดนามอ่ะข้าวเช้าเขาไม่ค่อยกินกันเขากินทีก็เอ่อเที่ยงกับตอนเย็นไปเลยนะครับเดี๋ยวกินก่อนแล้วเดี๋ยวเดินต่ออร่อย
Bán hết sao được, bán hết em buồn lắm đấy.
อิ่มแล้วครับโอ้ยจ่ายตามพี่เขาเชื่อbao nhiêu à? Ba mươi nghìn สี่สิบบาทครับ Ba mươi triệu. Yeah, cảm ơn nhé. À, cảm ơn,
Nước vối,
cảm ơn anh.
nước vối Việt Nam nha.
Nước
Nước vối,
nước vối Việt Nam ชา
nước vối Việt Nam.
อิ่มแล้วครับไปเดินกันต่อเอ้าขนมอะไรเนี่ย
Ông đủ xe các bao lúm ní lự sợ ai lu sắc leo rồi có một lần.
Chào chú.
Ừ.
Cái này đó là gì ạ? Cái này nè.
Cái này là đường.
Đường.
Ờ.
Đường bánh hả?
Đường bén, đường phen đấy, đường mía đấy.
อันนี้ก็แบงค์
Ờ, cái này bánh.
อ่า
Cái này cũng bánh, cái này cũng bánh. Cái này bánh chưng.
อ๋อ Cái này แบบเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ Bao nhiêu một cái?
Hai mươi nghìn.
Hai mươi nghìn.
Ờ.
แบงค์
Ừ.
ขนมอะไรวะเนี่ยอ่ะ <laughs> โอเคเอาลองอันนี้หนึ่งอันหมดไก่ ชู
Một cái một cái à?
หมดไก่แล้วก็อันนี้เป็นขนมปังที่นี่แน่เลยอันนี้แบงค์แบงค์เซนตกบ่
Ừ, bánh dân tộc.
เอ่อ
Ừ.
Bán thế nào à?
Một miếng như này là một nghìn.
โมนงิน
Cái này tám nghìn này, đôi bốn sáu tám.
อ๋อตามงิน เอามืองิน โอเคมืองินไปเลย มีอันนึง เดี๋ยวลองครับ รสชาติเป็นยังไง หมดให้ เป็นบาเมือยเนาะอ่าบาเมือยนะ เฮ้โอเค อันนี้อันล้วนได้ไหมชู
Cái này ăn luôn
อันให้นาวอ่ะ
nhưng mà cứng, cái này cứng một tí đường.
Cái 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 này
อืม คิดว่ามันเป็นขนม กินไม่ได้มันแข็งเป็นน้ำตาลปิ๊บครับเป็นน้ำตาลอ้อยอ่ะเออโอ้เป็นแท่งเลยกินไม่ได้เลย และอีกอย่างหนึ่งที่เราน่าจะกินได้ที่มันนิ่มๆก็คือนี่แหละแบงเป็นขนมของคนม้งที่นี่นะครับเขาน่าจะใช้แป้งข้าวเจ้าแล้วก็ไอ้น้ำตาลอ้อยนี่แหละในการทำ
cho nó nếp cẩm này.
อืม อร่อย
Lên này cho nó.
อืม แล้วก็ อืมคือกลิ่นน้ำตาลแบบโดดมามากๆอ่ะ อืม มันเป็นขนมปัง ที่ทำมาจากน้ำอ้อยจริงๆอ่ะ อืม อร่อยรสชาติหวานๆครับ แต่แป้งนี่ฟูมากเลยนะ อืม ซื้อมาสิบห้าบาท เขาขายเป็นเป็นชิ้น ชิ้นเล็กกับพันหนึ่ง แดดเริ่มมาแล้วครับเพื่อนๆโซนนี้นะครับ เป็นโซนที่ชาวบ้าน ชนเผ่าฮายีนะครับมานั่งขายของกันเขาขายกันง่ายมากเลยนะครับคือไม่มีโต๊ะขายของนะ จะวางแบบ วางเขาเรียกว่าเป็นวางกระสอบอะกับพื้นเลยแล้วก็ขายของครับมีมีดมีผัก โซนนี้เป็นเครื่องแต่งกายครับ โอ้โหเสื้อผ้าเยอะมาก นี่เป็นเสื้อผ้า ชาวมงครับ <coughs> เด็กน้อยมงสวยมาก เดี๋ยวเดินไปดูท้ายตลาดครับว่า เขาจะขายอะไรกันโอ้โหเสื้อผ้าเยอะมาก มีนมทอดกินด้วยตรงนี้ อ๋อเลยเลย กำลังปั้นสดๆเลย เออแค่นี้ดอลลาร์สี่จีเอ้ย
Hả?
แบงค์แบงค์สี่อ่ะ
Đánh giá.
แบงค์ซาแบงค์ซา
Đánh giá.
Bán thế nào à?
Bán bằng cái hai
Bán ฮะ
Một cái hai nghìn.
หมดไก
Ừ, một cái hai nghìn.
หมดขายห้างินอ่า ถ้างั้นหมดไกห้างิน
Mua đi,
งอน ดีอ่า
mua đi. À, bánh rán người Mông thì ngon hơn cái bánh rán.
<laughs> แบงซันเงยมงอืมพี่เขาน่าจะเป็นคนมงครับไม่
Ừ,
ก็
cái bánh rán người Mông thì là cái bồn
อืม
nước cổng nước gọt gọt nước thì ngon hơn.
ปั้นเหมือนไอ้นี่ทอดบ้านเรานะโอเคเอามืองินนะชีเอ้ย
Hả?
มืองิน
Anh mua mày nghe à?
อ่า คือพื้นที่ตลาดค่อนข้างกว้างขวางครับ รอบๆตลาดนี้ก็จะมีเริ่มมีของขายมีอาหาร โซนนี้เป็นโซนขายปลาครับ เป็นปลานิลตัวเบลเลอร์เลย เป็นปลานิลครับ อันนี้น่าจะเลี้ยงอยู่ข้างล่างนั่นแหละข้างล่างที่เราเส้นทางที่เราขับรถขึ้นมาครับจะมีบ่อปลาอยู่ โอ้ขายยังไงไม่รู้ตัวเบลเลอร์เลยครับตัวใหญ่มากนี่
À, rồi.
เอ็งเอ็งเอ้ยหมดกันอ่ะบาวเยียวอ่ะ เสาไม่งินอ๋อโอเค หนึ่งกิโลครับเสาไม่งิน ก็ประมาณสัก ร้อยหนึ่งครับโลละร้อยนะปลานิลเนี่ยแพงอยู่นะเนี่ยแพงเหมือนกัน อืม ตัวหนึ่งก็เอาไปทำกับข้าวได้แล้วครับ โซนนี้เป็นพวกเนื้อหมูครับก่อนเหลินก่อนเหลินเนื้อหมู ควันออกปากเลยครับมันหนาวจริงหนาวเหน็บ อุ้ยอุ้ยหมาเดินตามเอาลุกมา เอาอะไรกินอะไรเอาอะไรเอามา ก่อนเลยเอาเอา นี่เป็นไก่ทอดครับ
Thế này cảm ơn là nhé, cảm ơn.
ไก่ทอดแล้วก็ขนมทอดแป้งทอดนะครับ จาชิ
Vâng.
<laughs> กินไก่ย่างกัน ที่จริงตลาดแห่งเนี้ยตลาดบนดอยตลาดเอ่อ บนภูเขาเนี่ย ที่จริงมันเป็นที่ที่เขามาหาคู่กันก็มีนะครับ คือถ้าบางทีอ่ะถ้าเป็นอยู่ทางฮาซางใช่ไหมรู้เลยว่าถ้าผู้หญิงแต่งชุดม้งมาเนี่ย แล้วก็มาเดินตลาดเนี่ยก็เหมือนว่าเป็นการแบบมาเที่ยวหาคู่อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับมาหาคู่ เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วบนเขาอ่ะ มันก็จะมี นะบ้านนู้นบ้านนี้มาเที่ยวนะครับก็จะแบบว่าได้เจอสาวอะไรเงี้ยเออ
Vâng.
<laughs> เจ้าชิอ๋อบ้านที่ไหน
Ăn thử đi, ăn thử bên này bên kia một cái đi, bên kia là nó màu khác, bên này là màu
อื ม กิน ลูกชิ้นก่อนซุกซิกก่อน
Vâng.
ไอ้นี่ไอ้นี่อ๋อ โอเค
Cái này cái nó nóng hơn một chút.
โอเคโอเค
Xin mời. Chào buổi sáng.
สาย
Ăn ngon miệng nha.
<laughs> เดี๋ยวนั่งกินที่ร้านนี่แหละครับ
Vâng, chờ một tí, chờ một nhá.
อืม Nhà anh ở đâu à?
Nhà anh ở ngay đây thôi ạ? Nhà anh ở đây luôn.
Anh là người người gì à?
Vâng, anh là người Mông.
Người Mông.
Vâng, người Mông.
อ๋อ vâng vâng người Mông. พี่เขาเป็นคนมงครับบ้านน่าจะอยู่ข้างล่างนะกินแจ่วกินอย่างนี้เลย
Anh là người Thái Lan cơ ạ?
Dạ đúng rồi.
Thế thì nói tới nói tiếng Việt Nam giỏi thế. <laughs>
Anh biết không Thái Lan ạ?
Không biết gì luôn đấy. <laughs> Ở đây này không không gần.
Ừ. Ừ. กินเสร็จแล้ว
Tay luôn vậy. Tay lúc bây giờ. Tay lúc bé đi thì chút xíu rồi. Tay lúc nó trâu.
อืม อันนี้ก็อันล้วนกินให้เลย อันอันล้วนบ่
Vâng, luôn đi.
อ๋อ มีกระดาษรองไหนกระดาษอะไรวะ อ๋อ
Ăn luôn.
อ๋อ กระดาษนี้รองก่อน อย่างนี้ แล้วก็คีบ เอาหนึ่งเอง
Ai bảo lại mà cái quần này, ố, chịu rồi đấy.
ลองลูกหนึ่งครับ
Phải con thử cái con gió mùa là không mùa cái con gió mùa ôi.
อื ม กรอบมาก ข้างในมันเป็นไส้เผือกครับเป็นเผือกทอด แต่ร้านนี้ทอดได้กรอบมาก เขาก็ขายง่ายครับ นี่ร้านหนึ่งที่เขาขายอยู่ด้านในตลาด มีแบ่งทอด ไข่ลวก จึงลวก ดุงคง
Đúng rồi, đúng rồi.
จุงลวก มีไข่ลวกแล้วก็มีลูกชิ้นครับ ชุกชิกเชยอ่า cho tôi à, bốn bốn cái
Bốn cái nữa.
à bốn cáiใส่ตู้โอเค อร่อยดีครับ เดี๋ยวซื้อไปฝากพี่ก้อยก่อน เมื่อกี้ปลุกแล้วไม่ยอมลุกครับ อากาศมันหนาว Hôm nay không có mưa phùn.
Vâng, hôm nay là trời nắng đẹp rồi.
อ๋อ
Nắng rồi không có không
Hôm nay trời nắng วันนี้อากาศร้อนครับพี่เขาบอก
Vâng.
โอเค เอ่อปึ๊บ cái này cái này นี่ cái này mộtนั้น
Vâng,
bao nhiêu tất cả
mười mười lăm nghìn.
mười lăm nghìn
Vâng, mười lăm nghìn.
โอ้ยี่สิบบาท
Tiền, tiền của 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 Thái Lan là như nào? Cho anh xem một tí.
เอ่อ
Chưa
หมื่นห้าไทยแลนด์สิบห้าพัน
Xịt phát hàng
สิบห้าพันอย่าดึงลอย
à?
ยังเวียดอ่ะเอ่อ mười mười lăm nghìn
Ừ.
เอ่อ mười lăm nghìn cảm ơn anh nhé cảm ơn chị nhé
Nghìn.
Vâng ạ, cảm ơn.
ไปแล้วครับโอ้คนมาเยอะครับ คนมาเยอะมาก โอ้ย เจอก็ประมาณนี้ครับสำหรับตลาดเซินตกนะครับ เป็นตลาดชนเผ่าที่ชุมชนอีตีนะครับ เป็นตลาดชนเผ่าคนฮายี แล้วก็คนม้งแล้วก็คนเมืองที่นี่นะครับ ก็ฝากเพื่อนไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องลำลาเพื่อนๆไปแล้วนะครับ แล้วยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับล่ำลาแล้วเมืองอีตีบ๊ายบายไปแล้วครับ